ยังไม่หลับแต่ฝันแล้วค่ะ เป็นเพราะอะไรคะนะครับ อันนี้เราเรียกว่า wakeful dreaming นะครับ เกิดได้จาก 3 สาเหตุนะครับ หลักการของมันก็คือว่า ปกติสมองเราเนี่ยมันอยู่เวลาเข้านอนจะเข้าสู่ช่วงระยะแรกเรียกว่า stage 1หรือว่าช่วงของ REM sleep โดยที่เราเนี่ยก็ยังไม่ได้หลับ นะครับ มันก็จะมีปรากฏการณ์หลาย ๆ อย่าง ตั้งแต่แบบมีเห็นภาพได้ยินเสียงได้กลิ่น แล้วก็เหมือนรู้สึกว่ามันฝันนะครับ ซึ่งสาเหตุแรกเราเรียกว่า lucid dreaming ก็คือว่าเรานอน ๆ อยู่สมองเราเนี่ยไป slip ไปในช่วงของ REM sleep REM sleep เป็นช่วงของสมองของความฝันนะครับ มันก็จะเป็นออกมาเป็นลักษณะว่าฝันทั้งที่รู้ตัวว่าฝันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันกระตุ้นได้จากหนึ่งก็คือว่ามันเหนื่อยมากๆนะครับ ขาดการนอนเยอะๆ หรือว่าแบบ sleep pattern sleep ตารางการนอนเนี่ยมันไม่เท่าเดิม นาฬิกาชีวิตไม่เหมือนเดิม นะครับ อันนี้คือสาเหตุแรกคือ lucid dreaming นะครับ อย่างที่2นะครับก็เราเรียกว่า hypnagogic hallucination ก็คือว่า มันจะเป็นประสาทสัมผัสทั้ง 5 ที่เข้ามาในช่วงที่เราใกล้จะหลับนะครับ อันนี้เพิ่งมีคนไข้มาบอกว่าแบบเหมือน เห็นผี เห็นเหมือนตัวเอง ทับอยู่บนตัวเอง ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง ก็พบได้นะครับ อันนี้เราพบได้ในคนไข้ที่ขาดการนอนเยอะๆ หรือในคนไข้ที่เป็นโรคลมหลับ หรือ narcolepsy ก็พบได้ หรือในคนไข้ที่มีความเครียดสูงๆนะครับ hypnagogic hallucination นะครับ สาเหตุที่3นะเป็นช่วงที่เราอยู่ในช่วงของสมาธิ เวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ยนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเหมือนเรา ถอดปลั๊กออกจากตัวเองได้ครับ เหมือนเราแค่เป็นตัวตนเราแล้วเราก็สังเกตความคิดของตัวเอง สังเกตว่ามันมีความคิดอย่างนั้น แต่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ เราเหมือนเราเฝ้ามองความคิดของตัวเองเลยนะครับ เป็น stage หนึ่งในช่วงของการนั่งสมาธิ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ 3 สาเหตุว่าฝันทั้งที่ยังไม่ได้หลับ นะครับ โดยปกติแล้วตัว lucid dreaming เนี่ยน่าสนใจนะครับ มีคนที่แบบพยายามทำ lucid dreaming แล้วก็มีประโยชน์กับชีวิตนะครับ ใครสนใจก็ลอง search กันได้นะครับ lucid dreaming มันจะมีวิธีการทำอยู่ว่าเราจะควบคุมความฝันของตัวเองยังไง ในการที่ฝันแล้วรู้ตัวว่าฝันอ้อแล้วก็ลืมบอกนะครับยังไม่หลับแต่ฝันแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ ยกเว้นเนี่ยคุณมีอาการเข้าได้กับคล้ายๆโรคลมหลับนะครับ